โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับ วันนี้ผมก็มาแจกบวกสอนลงแอดออนดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่หายไปหลายวันนะครับวันนี้ผมก็เลย กลับมาแล้วนะครับ ก็แอดออนนี้ก็ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปผมเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูของเลยครับว่ามีอะไรเพิ่มมากันบ้างนะ แล้วก็อย่างแรกเลยฮะมันจะมีพวก monster ต่างๆแล้วก็เกิดตามธรรมชาติด้วยนะคือแบบค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ สำหรับแอดออนนี้ดูเห็นไหม มันจะเกิดตามธรรมชาติเลยนะนี่ก็ตัวละครก็มีเยอะมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูของทั้งหมดฮะของทั้งหมดก็จะมีอยู่ ประมาณนี้ฮะคือของเยอะมากนะดูนี่ดู คือเยอะมากๆนะฮะจะมีชุดแล้วก็จะมีดาบนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูพวกดาบกันก่อนเลยนะ คือดาบเนี่ยจะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ จะเป็น กระบวนท่ากระบวนท่า โอเคครับก็มาดูดาบอันแรกนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นดาบของใครนะ นี่ฮะก็จะเป็นดาบคู่ดาบสั้นเลยนะฮะประมาณนี้เลย แล้วก็วิธีใช้กระบวนท่าเนี่ยก็ง่ายมากเลยก็แค่กดค้างนะนี่ผมกดไปละ นี่ฮะมันก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาอะไรประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนท่าเนี่ยก็ให้แค่กดนั่งนะปึ๊บแล้วกดยืนฮะมันก็จะขึ้นฝั่งซ้ายนะเห็นไหม ขึ้นมานะแล้วก็กด ประมาณนี้เลยคือนี่ฮะมันก็จะมีแบบ เป็นระเบิดนะสำหรับท่าของดาบอันนี้ฮะ นี่ฮะเอาไปท่าที่3นะ ก็จะเป็นระเบิดเหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ท่าที่สุดท้ายนะ ปึ๊บนี่ฮะก็จะมีแค่เป็นแบบระเบิดอย่างเดียวนะสำหรับดาบสั้นดาบอันนี้ฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ โอเคดาบต่อไปนะก็จะเป็นดาบ ไม่แน่ใจว่าเป็นดาบของใครนะ เนี่ย แล้วก็นี่เป็นดาบสีเขียวประมาณนี้เลยนะก็สวยอยู่นะครับโมเดลของดาบเนี่ย ก็เดี๋ยวดูใช้ท่าแรกฮะ นี่ก็เป็นการพุ่งนะฮะ การพุ่งหาแบบศัตรูอะไรประมาณนี้ฮะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์สีเขียวเลยนะ โอเคท่าต่อไปนะก็จะเป็น ท่าอะไรอะ คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะสำหรับท่านี้ โอเคท่าที่3นะฮะ ท่าที่3คืออะไรลองใช้ดูปึ๊บ อันนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์สีเขียวแบบ อ้อมตัวแล้วก็ทำให้เราเนี่ยลอยขึ้นนะประมาณนี้เลยฮะ ต่อไปท่าที่4นะฮะท่าสุดท้ายแล้วนะฮะ ท่าสุดท้ายนี่ลองใช้ดูนะว่าไม่แน่ใจว่าคืออะไร ปึ๊บอ๋อก็จะเป็นการพุ่งเหมือนท่าแรกนะก็ประมาณนี้นะสำหรับดาบอันนี้นะ โอเคครับก็มาดูดาบต่อไปนะก็จะเป็นดาบของเซนอิสึนะฮะ นี่เลยก็จะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวมาดูท่าแรกนะ ท่าแรกก็จะเป็นฟ้าผ่านะ ประมาณนี้เลย นี่แล้วก็จะเป็นการวาร์ปมาด้วยนะ ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคท่าต่อไปนะ ก็จะเป็น อ๋อมีแค่2ท่านะสำหรับเซนิสึนะฮะ ก็จะเป็นการพุ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับดาบของเซนิสึนะฮะ ต่อไปฮะก็จะเป็นดาบของอิโนสุเกะนะฮะ ก็ท่าแรกเลย ท่าแรกดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะ เนี่ย ไม่มีอะไร โอเค ท่าต่อไปนะ ท่าต่อไปแล้วก็ ใช้ อ๋อ ก็จะมีแบบเป็นการฟันนะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นด้วยนะ ก็เท่ดีนะฮะสำหรับท่านี้ แล้วก็ท่าต่อไปฮะ ท่าสุดท้าย อ๋อ ก็เป็นการฟันเฉยๆนะฮะ ประมาณนี้เลยนะสำหรับดาบของอิโนสุเกะนะฮะ ต่อไปฮะเป็นดาบ เหมือนว่าจะเป็นดาบไฟปะนะฮะ นี่ก็สวยมากเลยดูโมเดล ก็ท่าแรกนะฮะ นี่ก็จะเป็นฟันการฟันแบบ มีเอฟเฟกต์ไฟขึ้นนะ นี่ประมาณนี้เลย ท่าที่2นะฮะ ปึ๊บ อ๋อ เป็นการพุ่งนะ ท่าที่2โหพุ่งมา แล้วก็ฟัน แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟขึ้นด้วยนะ ท่าที่3นะฮะ นี่ก็จะเป็นการฟันแล้วก็จะมีหัวมังกรออกไปด้วยนะ เห็นไหมเมื่อกี้ ปึ๊บ นี่ฮะ มันก็จะมีหัวมังกรไปด้วยเห็นไหม โคตรเท่นะฮะ โอเค ท่าต่อไปนะ เอ้ย เหมือนจะหมดแล้วนะ อ๋อ ยังมีอีกท่าหนึ่งฮะ เนี่ยก็เป็นการฟันติดไฟแค่นี้เลยนะฮะ ก็มีประมาณนี้ฮะสำหรับดาบไฟเล่มนี้นะ นี่ เท่มาก โอเคฮะ ดาบต่อไปนะก็จะเป็น The Sun นะฮะ อะไรอะ นิชิริน of the Sun ไม่แน่ใจว่าเป็นของใครนะ โอเค เราลองใช้ดูนะ ท่าแรกก็จะเป็นการฟันแล้วก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้เลยนะ เนี่ย ประมาณนี้เลย ท่าต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น อะไรอะ เฮ้ย เป็นการวาร์ปนะ ดูดิ อ๋อ เป็นการพุ่งนะ พุ่งขึ้นมานะ ก็ประมาณนี้เลย โอเค ท่าต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น เฮ้ย โอ้ เป็นการฟันแล้วก็มีไฟขึ้นอะไรประมาณนี้เลยเปล่า แล้วก็ท่าต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น เอ้ย เหมือนเป็นการแค่พุ่งไปเฉยๆนะฮะ ท่านี้ แล้วก็ต่อไปนะก็จะเป็น Seven Four Seven Form ท่าที่7 อ๋อ เป็นจะมีเอฟเฟกต์ไฟขึ้นรอบตัวนะฮะ ประมาณนี้เลย ท่าสุดท้ายนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะ คือไม่มีอะไรมากนะ สำหรับท่าสุดท้าย แต่ท่านี้ฮะ ก็คือการพุ่งไปแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ ไฟเป็นวงกลมนะ เฮ้ย เท่ดีมากเลยท่าเนี้ย ก็ประมาณนี้เลยฮะ ต่อไปฮะ ดาบต่อไปฮะ ก็จะเป็น เฮ้ย ดาบมันจะเป็นแบบงอๆด้วยดูดิ โคตรเท่นะฮะ โมเดลเท่มากเลย ท่าแรกนะฮะ ปึ๊บ เหมือนจะเป็นการเรียกงูออกมานะฮะ ประมาณนี้เลย แล้วท่าต่อไปอ่ะ ก็เป็นการเรียกงูมาเหมือนเดิมนะฮะ นี่น่าจะเป็นดาบงูนะ ท่าสุดท้ายอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เป็นการแบบฟันทีเดียวคือตายเลยฮะ โห โคตรโหดฮะ ประมาณนี้เลยฮะ สำหรับดาบงูเล่มนี้ โอเคดาบต่อไปนะก็จะเป็น ดาบอะไรอะท่าแรกก็จะเป็นการฟันนะฮะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์สีชมพูขึ้นมา ประมาณนี้เลย ปึ๊บดูดิโอ้โหเท่มาก แล้วก็ท่าที่2ฮะ ปึ๊บก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ๋อเป็นการฟัน โห รู้สึกว่ามันจะแบบเอฟเฟกต์สวยมากเลยนะฮะ ท่าสุดท้ายนะ เป็นการพุ่งกลับหลังนะสำหรับท่านี้ ยังไม่สุดท้ายดิอีกท่าหนึ่ง อุ้ยมีท่าเยอะมากเลยอันนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์สีชมพูขึ้นมานะ ก็น่าจะทำ damage อยู่นะฮะ นี่ฮะเห็นไหมทำ damage อยู่แล้วก็ ท่าสุดท้ายนะ ปึ๊บ เฮ้ย bug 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 โอ้เมื่อกี้ bug นะเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะโอ้โห นี่ฮะเป็นการพุ่งนะเดี๋ยวเรา เอาท่าสุดท้ายใหม่นะ ปึ๊บนี่ฮะเป็นการพุ่งนะเมื่อกี้เป็น bug นะฮะลงดิน แล้วก็อีกเล่มนึงแล้วกันฮะผมจะรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะ เล่มนึงนะ ก็เป็นการแบบ ปล่อยผีเสื้อออกไปนะฮะ ปึ๊บนี่ฮะอู้โคตรเท่ แล้วก็ต่อไปนะก็จะเป็น อ๋อการพุ่งไปฟันแค่นี้เลยนะฮะ ต่อไปท่าที่3นะฮะ ปึ๊บ เฮ้ยเป็นการแบบฟันแล้วก็จะมีแบบติดพิษด้วยเหรอ รู้สึกว่าจะมีพิษด้วยนะเนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้เลย ท่าสุดท้ายนะ ปึ๊บก็ไม่มีอะไรนะอ๋อเป็นการปล่อยผีเสื้อออกไปเหมือนเดิมนะ ก็ประมาณนี้นะสลับดาบมาที่จริงมันเยอะกว่านี้นะฮะนี่ฮะ ยังรีวิวไม่หมดนะฮะ ก็ต่อไปนะฮะก็จะเป็นชุดนะ ชุดก็จะรีวิวแบบคร่าวๆนะฮะแบบนี้เลย ก็จะมีหน้ากากด้วยนะ ประมาณนี้ฮะ ก็แรกฮะก็จะเป็นแบบเสื้อข้างในนะเสื้อซ้อนข้างในสีดำแบบนี้เลย แล้วก็มาที่จริงมันจะมีกางเกงด้วยนะ เนี่ยเป็นกางเกงนี่กางเกง ตึ๊บนี่ฮะ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบคลุมนะฮะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบไฟนะลายไฟนะประมาณนี้เลย ก็ต่อไปนะก็จะเป็นของ ทันจิโร่นะแต่เสียดายไม่มีดาบของทันจิโร่นะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะฮะก็จะเป็นชุดนี่เลย ชิโนบุเหรอ ประมาณนี้เลย นะฮะก็จะมีบั๊กอยู่นะฮะเพราะว่าเป็นเวอร์ชัน 2.0 อยู่นะฮะ ก็เนี่ยเห็นไหมประมาณนี้เลยมันก็จะบั๊กนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะฮะ อันนี้แบบหน้ากากของทันจิโร่ตอนกลัวนะฮะเฮ้ยตอนเศร้าดิ ประมาณนี้เลยแล้วก็ต่อไปนะฮะก็จะเป็น เซนิสึนะฮะตอนกลัวเหรอ โอ้เดี๋ยวโคตรตลกอะหน้าตา ก็นี่ฮะทันจิโร่ ประมาณนี้เลย นะฮะ ก็ดาบพิฆาตอสูรก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะที่จริงของเยอะกว่านี้นะแต่รีวิวคร่าวๆพอแล้วฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงครับว่าลง add-on นี้กันยังไงนะฮะ โอเคครับก็มาดูวิธีการลงฮะขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลดลิงก์ add-on ที่ใต้คลิปผมเลยนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จครับก็เข้าแอปสีเขียวนี้เลยนะฮะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะฮะกดเข้าไปเลย แล้วก็มันจะมาหน้านี้ฮะให้ไปที่ดาวน์โหลดนะปึ๊บ นี่เลยฮะ ก็เราแตะไปที่ไฟล์นะฮะหนึ่งที กดคำว่า view นะ แล้วก็ copy ไฟล์นี้มาเลยฮะ ไฟล์ b เนี่ย กดค้าง กด copy กดกลับไปที่ไฟล์คำว่าเกม เข้ามาแจง ไฟล์แรกครับ Behaviorpacks กดวาง นี่เลยฮะ มันก็จะทำการวางอยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เสร็จเลยนะฮะ นี่เลย เสร็จ พอเสร็จแล้วนะฮะ ก็กดกลับไปเลยฮะ กลับไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิม แล้วก็ให้มาดูไฟล์ที่ 2 นะฮะ ไฟล์ R นะ กดไป 1 ที กดคำว่า view กดค้าง กดคำว่า copy กดกลับไปที่ไฟล์คำว่าเกม เข้ามาแจง รอบนี้ให้มาที่ Resourcepacks ครับ ไฟล์นี้เลย กดวาง เนี่ยมันก็ทำการวาง เนี่ย รอสักครู่ฮะ คือมันก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกนะ การวางไฟล์ นี่เลยเห็นไหม มันก็เร็วอยู่นะ โอเค เนี่ย พอวางเสร็จแล้วครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็สามารถเข้าเกมแล้วก็สร้างแมปได้เลยนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน